Good Health ร่วมส่งเสริมการมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
คุณผู้ชมคะที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อโศกกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะที่เราจะคุยกับคุณหมอหนุ่มไพศิษฐ์ตระกูลก้องสมุทรนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านชะลอวัยชราและฮอร์โมนรวมถึงเรื่องราวต่างๆอีกมากมายในการที่จะดูแลตัวเองให้ดูดีเหมือนคุณหมอตัวจริงของคุณหมอดูดีกว่าในทีวีอีกขอย้ำนะคะ
อืม <chuckles> ใช่ครับ ก็ <chuckles> ในทีวีอ้วน
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม
ไม่ได้อ้วนค่ะแต่ว่าตัวจริงดูดีกว่าเยอะมากๆถ้าใครเห็นในทีวีแล้วมาเจอตัวจริงจะช็อกไปเลย
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
นะคะคุณหมอคะเราคุยกันถึงเรื่องของแบคทีเรียบ่อยจังหลังๆนี้คุณหมอเล่าให้เราฟังอีกที
อืม ตอนนี้ก็กระแสกำลังมาแรงมากขึ้น
ค่ะ
ในต่างประเทศเขาจะเรียกว่าแบคทีเรียบำบัด
ค่ะ
ก็คือเอาแบคทีเรีย ที่มีประโยชน์มาใช้สำหรับการบำบัดโรคได้ด้วย จริงๆแบคทีเรียถ้าแบ่งง่ายๆ2กลุ่มก็คือกลุ่มที่ก่อโรคกับกลุ่มที่มีประโยชน์กับร่างกายครับ ในร่างกายเราเนี่ยจะมีแบคทีเรียทั้ง2ชนิดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเราจะมีแบคทีเรียตัวที่มีประโยชน์เยอะ ครับซึ่งแบคทีเรียที่มีประโยชน์เนี่ยเราเรียกว่าโปรไบโอติกครับณปัจจุบันก็เอามาบำบัดได้หลายโรคเลย เอาทางด้านเรื่องของผิวหนังก่อน
ค่ะ
ถ้าในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสิวเรื้อรังนะครับหรือว่าจะเป็นผื่นผิวหนังอักเสบเซบเดิมที่เป็นรังแคที่หน้าหรือว่าเป็นรังแคที่หนังศีรษะนะครับหรือว่ากลุ่มของโรคพวกสะเก็ดเงิน
ค่ะบนใบหน้าค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นพวกของลมพิษนะครับก็จะมาเอามาใช้กันด้วยเรื่องของลำไส้ก็ช่วยเรื่องของคนที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อเยอะคนที่มีปัญหาท้องผูกบางคนต้องกินยาระบายเป็นประจำการเสริมด้วยโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียที่มีประโยชน์หรือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยมันจะช่วยปรับสมดุลลำไส้ในระยะยาวครับถ้าทานต่อเนื่องเนี่ย
อืม ค่ะ
สมดุลลำไส้ก็จะดีขึ้นอีกหน่อยก็อาจจะลด การทานยาระบายลงได้หรือว่าไม่ต้องทานเลยในอนาคต
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บคุณผู้ชมจะไปหารับประทานยังไงดี
จริงๆ หลายคนต้องรู้จักถ้าหมอพูดชื่อก็คือ แลคโตบาซิลัส
ค่ะ
ไบฟิโดแบคทีเรียมแลคโตคอคัสพวกนี้เจอในพวกโยเกิร์ตก็มีครับนมเปรี้ยวก็มีแต่บางทีเรามีอาการเยอะหรือเป็นเยอะเนี่ยการทานพวกนี้บางทีมันไม่ได้ช่วยมากแล้วบางทีมันมีน้ำตาลอยู่เยอะณปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์พวกอาหารเสริมทางการแพทย์เข้ามาครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นโปรไบโอติกซึ่งปัจจุบันเนี่ยทำมาเป็นแบบเป็นซองเป็นผง
ค่ะ
ละลายน้ำนะครับเช่นละลายกับน้ำเปล่าละลายกับน้ำผลไม้หรือว่าใช้โรยข้าว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็รับประทานได้ง่ายมากขึ้นซึ่งปัจจุบันแนะนำให้เสริมเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าซินไบโอติกครับ
ค่ะ ค่ะ
คือซินไบโอติกก็คือโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์รวมกับพรีไบโอติกพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ใช่
ค่ะ แบคทีเรียค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเราได้เรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรียแล้วก็วิธีการที่จะนำแบคทีเรียมาดูแล
มาใช้บำบัดดูแลสุขภาพ
นะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียชนิดที่ดีอยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าความรู้ต่างๆที่หนุ่ยได้รับเนี่ยส่วนหนึ่งอันนี้แบ่งปันจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเป็นความรักส่วนตัวของเรากับมหาวิทยาลัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่หนุ่ยได้มาเรียนที่สำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หนุ่มเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ทราบเรื่องราวมากมายจริงๆแล้วก็มาดูแลตัวเองได้วันนี้แบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะคะโอกาสหน้าถ้ามียังไงเดี๋ยวก็จะขออนุญาตอีกวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ได้ยินดีมากครับครับสวัสดีครับ
คุณหมอหนุ่มไพศิษฐ์ตระกูลก้องสมุทรค่ะคุณหมอเชี่ยวชาญในเรื่องของฮอร์โมนและการชะลอวัยชรานะคะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเราจะมาขอแบ่งปันความรู้ให้กับคุณผู้ชมบ่อยๆนะคะ
ครับให้เต็มที่เลยความรู้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ารอชมนะคะเรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ
Love and Care ด้วยรักและห่วงใย